ยิงปลาครับกับเสี่ยแม็กครับวันนี้นายยอดครับยิงหมดครับ บนทางด่วนครับ <laughs> ผ่านมาทางด่วนแล้วจอดครับชั่วคราวครับ ครับนายยอดดึงปลาขึ้นจากนี่ครับ นดอน มาดูครับตัวแค่ไหน ครับ ครับบนทางด่วนนะครับสนามบินครับ วิ่งจากบนทางด่วนนะครับ
โอ้ยมาสิมาถือทางไม่ถือเฉยวะ
หนังสติ๊กครับหนังสติ๊ก หนังสติ๊กยิงปลานะครับ ดูครับ ไม่รู้ว่าแม่นหรือฟุกครับ หัวเราะอัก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 เลย ครับเดี๋ยวจะไปสรุปยอดนะครับวันนี้ปลาไม่ค่อยลอยครับนรอนโชว์หน่อยครับ นี่ฝีมือนายยอดครับ
โอ้ถือเฉยวะ
ยิงนะครับยิงลงไปข้างล่างนะครับ
ปลายังว่าดำๆมันด็อกเตอร์
กูกี่หลีวะ
<laughs> พวกเลียว
ก็ถึงโน่นแล้วเนี่ยว่ามันว่า
ครับ
โอ้
โอเคครับ
แล้วอู้ตัวใหญ่
ครับ ดอนยิงอยู่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถูกแล้วครับเสี่ยแม็กจะเอาขึ้นแล้วครับมันลอยพาลูกดอกไปแล้วครับ
<coughs> ถือว่าถือว่า เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมยิงนะครับเมื่อกี้ผมยิงติดลอกผมอยู่ให้ยอดดึง
อู้ตัวงามวะถือท้องวะ ขึ้นได้ขึ้นได้เยอะขึ้นได้เยอะ
ไปทางไหน โอ้ วัวหลุดครับวัวหลุด ไปเลยนะไปทางก่อนเนาะ
แต่ดอนไทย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 คิดไทยคิด เฮ้ยแม็กสาว ไทยไทยไทยเดี๋ยวสาว
ไปไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นไกลๆพี่นะพี่มันจะตกน้ำ
ปาดบุระสามสี่ตัวเอาหมุน
เฮ้ยครับเฮ้ยครับ
เออมาแล้วครับ
ยอดดึงครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยมันขึ้นมา อือ
อุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ยตัวหนึ่งคน
ไอ้สามตัวพุ่นละปล่อยมันปล่อยมันเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ เอาเอาคลิปกันมาท่านเด็กคลิปอยู่
คลิปก่อนเอาคลิปก่อน มาแล้วครับ เสี่ยแม็กครับ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ครับโอ้ยว่ะ
ยิงครับ
อุ้ยแน่นอน
โอ้ย เดี๋ยวพวกนี้นางก็ตัวน้อยเองวะ
อยู่ในน้ำตัวเล็กๆครับยิงขึ้นมาครับ
ไปแล้วครับ
ครับไม่มี ไม่ได้ถ่ายครับ
มาน่ะ
มีแต่คนอยากยิงเอาไหมเอาไหมจุ๊บ
บ่ฮ้อน
โอ้ ครับสูงนะครับเนี่ย ยอดดึงขึ้นครับ ถือว่านะ
โอ้มาจีบถือว่าล่องยิ่งมาวะ อู้
ครับนายยอดครับ
อืม
ไอ
โอเคค้รับผม
นึกว่าตัวเล็กครับ <laughs> ไม่ได้ตัว ตัวสวยอยู่ครับยิงจากครับบนครับลงไปข้างล่างครับ
โอ้ โอ้ไง พูดตัวที่กูซี่มึงเนี่ยเตี้ยเป็นไงหัวทำเนาะ
ครับ นะครับมาแล้วครับนี่ครับถังมถังแรกครับนายยอดครับ
อืมนี่ครับ
ครับ ดอนครับ ดอนได้น้ำแข็งเยอะกว่าเขาเลยครับ
ที่ใช้
<laughs> นะครับ เต็มกะละมังครับ